ทำเป็นข้าวกล้องขายเลยเหรอครับ
ครับไหนไหน ที่ทำมันอยู่ไหนกับข้าวกล่อง
ฮะ
ที่ทำมันอยู่ไหน
ก็เทาะมาจากโรงนู้นแล้วก็มาแยกกับตัวนี้ คือปกติไม่ต้องส่งที่ไหนครับเพราะมันถ้ามีคนรู้ข่าวก็จะมาซื้อหมดนะครับทีนี้ก็แอบสีเวลาคนมาดูงานมั่งอะไรมั่ง
เข้ามารับ ครับครับ
เมื่อ3 ปี 4 ปี 5 ปีที่แล้วก็60วันนี้ก็ยัง60อยู่ พอ
พอแล้วนะ
น่าจะอยู่แล้วก็คือจะพอแล้ว
โอ้ พอแล้วนะ ไม่ต้องไปขายแพงกว่านี้นะ
ครับ
ตอนนี้พี่ทำโรงสีทำอะไรเองเลยอ๋อมีโรงสีเองด้วยนะครับนี่โอ้
ลงสีอยู่นู่น
นี่
นี่
ทำจนขนาดว่ามีโรงสีเล็กๆอยู่ในบ้านของตัวเองนะครับนี่รับ พอชาวบ้านปลูกข้าวก็ยังแบ่งรับสีให้ด้วย ช่วยสีข้าวให้เขาโดยไม่คิดมูลค่าหมายถึงว่าเราก็ตัวเราก็ไม่ได้รอดคนเดียวคนอื่นก็ได้ด้วย ก็เราก็ได้เพื่อนฝูงด้วยเพื่อนก็ได้ด้วย
ครับ ได้ เดี๋ยวนี้มันจะมีเพื่อนฝูงมากมายและอย่างหนึ่ง เรามีความสุขเล่นก็อื่นมีความสุขด้วยเนี่ยเราจะมีความสุขตรงนั้นมากกว่า
ถือว่าตัวเองนี่ตั้งต้นใหม่ได้เพราะเอาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาเริ่มต้นหรือเปล่า อันนี้พูดได้เต็มปากเลยเนาะ
ใช่ครับ เต็มปากเลยครับคือใช่เลยครับ ก็ได้พี่ผู้ใหญ่เนี่ยแกคอยหนุนคอยวันไหนว่างหรือคนอบรมก็ แกก็จะให้ไปพูดเรื่องที่ทำเนี่ยคิดว่ายืนขึ้นมาได้แล้วเนี่ยไม่ล้มแล้วถ้าไม่ตายซะก่อนไม่ล้มแล้ว
ถึงแม้ว่าพื้นที่มันจะเหลือน้อย หรือว่าเกษตรกรที่เป็นแบบนี้จะเหลือน้อย แต่ว่าผู้ใหญ่ก็ยังยืนยันว่าถ้าทำให้มันแข็งแรงเนี่ยมันจะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ระยองมันถูกกลืนไปทั้งหมด
กว่าจะเป็นประเทศไทยมาได้ทุกวันเนี่ยมันใช้เวลายาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเสียประเทศไทยในช่วงเวลาไม่กี่ปีเลยหรืออย่าเสียเวลาประเทศอย่าเสียประเทศไทยไปในช่วงเวลาของคนกลุ่มหนึ่ง หรือคนบางกลุ่มเลย มันเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย เพราะประเทศไทยมันอยู่ในแผนที่ยังไงก็อยู่ในแผนที่แต่ให้คนไทยมันอยู่ในแผนที่ด้วยไม่ใช่มีแต่แผนที่ประเทศไทยแต่ไม่ใช่คนไทยเลยนะ มันมีวิธีเดียวคือทำให้เขามาทำวิถีแบบนี้แล้วอย่าลืมนะครับ ไอ้นี่มันเรื่องจริงเรื่องจริงเพราะอะไรเรื่องอาหารเรื่องทำมาหากินเรื่องจริงอุตสาหกรรมมา เรื่องปลอมนะครับไม่ใช่เรื่องจริง ใส่ปัญญาให้กับประชาชนใส่ปัญญาให้กับเกษตรกรใส่ปัญญาให้กับเด็กด้วยนะตอนนี้สิ่งที่น่าจะให้ที่สุดคือปัญญา วันนี้ได้ข่าวไหม พวกคุณกำลังจะตกงาน รู้ใช่ไหม และคนกำลังจะตกงานที่ตกงานเนี่ยรุ่นไหนนะ มีความรู้อะไรนะ ที่หลักๆก็คือไอ้รุ่นพี่ๆของเราที่หายจากบ้านไปเมื่อ10 ปี5 ปีที่แล้วเนี่ย ไปไหนไปทำงานทำงานไหนในบริษัท แล้วคนเหล่านั้นวันนี้เขาไม่มีงานทำแล้ว ว่าวันนี้งานที่เราคิดว่าเรียนจบแล้วจะไปหางานทำมันไม่มีแล้ว มันหมดแล้วหมดเพราะอะไรเพราะวิธีคิดแบบเดิมๆเนี่ยมันผิดหมด ที่เรียนแล้วจะต้องไปเป็นเจ้าคน เรียนแล้วจะต้องไปเป็นนายคนน่ะ เลิกคิดได้แล้ว แล้วที่นักเรียนฟังแล้วจะไปทำเนี่ยทำตามใครทำตามพระเจ้าอยู่หัวถามว่าอยู่รอดไหมถ้าทำแล้วอยู่ไม่รอดพระเจ้าอยู่หัวไม่มาบอกให้ทำหรอกที่นักเรียนเรียนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้วิชาชั้นสูงและสูงมากเลยเพราะนั้นต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนไม่อย่างนั้นมันจะทำไม่สำเร็จ
สมมติมีโรงงานอุตสาหกรรมลุกล้ำเข้ามาจริงๆเหมือนกับอำเภออื่นๆในระยองลุงผู้ใหญ่ว่าลุงผู้ใหญ่จะรักษา
ผมไม่หนี แล้วก็ไม่หนีขอตายที่เนี่ยอยู่กันที่เนี่ย แล้วก็ชาวบ้านทั้งหมดผมคิดว่าเป็นจำนวนมากนะที่ยังมีที่ดินเป็นของตัวเองผมคิดว่าเขาอยู่ ถ้าเราหนีสักคนเนี่ยแล้วอุดมการณ์พวกนี้เราคิดขึ้นมาเราเห็นแท้จริงๆว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆพิสูจน์ทราบได้ว่าไอ้ที่พูดมามันจริง แต่ถ้าไอ้คนที่รู้ว่าจริงหนี ไอ้คนที่ไม่รู้ทำไง ก็ตายเกลี้ยงไม่เหลือนะเพราะเขายังไม่รู้ไง สำคัญที่สุดผืนแผ่นดินแผนสุดผืนสุดท้ายของเรานะ ถ้าหมดจากผืนนี้คุณไปไหนได้ไปเขมรได้ไหม ไปลาวได้ไหมมันไปไม่ได้นี่พื้นที่ของคุณคุณเหยียบแผ่นดินเขายังเหยียบไม่ได้เลยยังเสียเงินเหยียบแผ่นดินนะครับแต่นี่แผ่นดินของเราเราจะนอนเราจะเล่นอะไรก็ได้มันมีความสุขความสบายทั้งนั้นถ้าคุณทิ้งแผ่นดินเมื่อไหร่คุณจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่
การจะพลิกฟื้นคืนชีวิตให้กับผืนแผ่นดินและการจะหวนกลับไปสู่วิธีการผลิตที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงตามรากฐานของความเป็นไทยคงจะไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ชั่วข้ามคืนนะครับและคงจะไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้โดยใครคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับจะอาศัยเพียงผู้ใหญ่สมศักดิ์กับของกัลยาณมิตรที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาตินั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศนั้นหันกลับมาตระหนักร่วมกันนะครับว่าเส้นทางการพัฒนาที่เดินผ่านมานั้นถูกหรือว่าผิดถ้าถูกทำไมความทุกข์เข็ญของภาคเกษตรยังคงท่วมท้นแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นการกลับมาพิจารณาถึงหลักเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งถือว่าเป็นทางสายกลางนะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวน่าจะเป็นสิ่งที่เรานั้นนำกลับมาไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะได้ DVD รายการแผ่นดินไทยในตอนผ่านๆมานะครับไม่ว่าจะตอนชุมชนเป็นสุขธนาคารต้นไม้ตอนนมแม่หรือว่าโรงเรียนดีมีสุขและอีกหลายๆตอนนะครับก็สามารถเขียนจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏข้างล่างนี้นะครับส่วนใครที่อยากจะชมรายการแผ่นดินไทยย้อนหลังก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ porpeanglife.com นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานแผ่นดินไทยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ